สวัสดีครับผมจาปัชระนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับ
ใกล้วาเลนไทน์แล้วอยากรู้มุมมองความรักของทั้งสองคนหน่อยค่ะ
มุมมองความรักนะครับตอนนี้พอมันยิ่งโตขึ้นมันก็จะมองต่างจากแบบตอนมัธยมอะไรเด็กๆเนาะพอโตขึ้นมันกลายเป็นแบบมองภาพกว้างเหมือนว่าความรักไม่ได้มีแบบแค่แบบเดียวมันยังมีแบบแบบพ่อแม่แบบเพื่อนแบบญาติพี่น้องมันมีการแบบดูแลเอาใจใส่กันแบบหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ยครับมันก็เหมือนเราได้เปิดมุมมองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ครับ ก็ของผมก็ตื่นเต้นครับ อ่าตอบแหวกจากอันอื่นแล้วกันก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าผมผมไม่รู้ว่าความรักผมจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหน
อืม
จะแบบชอบใครแบบไหนหน้าตายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนตลอดอย่างที่จาบอกเนาะจากเด็กจนโตเงี้ยมันก็เปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆก็ตื่นเต้นฮะอยากรู้ว่าจริงๆแบบว่าวันหนึ่งเราจะเจอความรักแบบไหน
วันนี้เจอความรักแบบไหนอยู่คะ
ครับผม
อืม
อื
วันนี้เจอหลายความรักเลยฮะ
ม
ยังไง
เจอทั้ง
เจอทั้งพี่ๆแฟนคลั
แฟนคลับใช
บใช่่พี่ๆนักข่า
ใช
งั้น่ถ้าให้บอกรักหรือแสดงความรักแบบไม่มีคำว่ารักนิดนึงค่ะ
ว
อืมส่วนใหญ่ผมจะเป็นการกระทำมากกว่าสิแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า
อืม
อาจจะไม่ค่อยชอบชอบพูดแบบพูดอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นทำมากกว่าทำให้เขาเห็นเออว่าเราแบบ เออเปลี่ยนไปชอบทำอะไรอย่างงี้
อ
อืืม
มเช่นเช่นยังไงอ่ะเช่นยังไงอ่ะ
ของผม อ่าใช่ไง
เช่นอะไรอ๋อ
ใช่ไง
นวดให้มั้งครับ
อ๋อ
ต๊อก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 ฝึกตับหลังมา
อ่า
อ๋อนวดพิเศษนวดพิเศษหน่อย
อะไรแบบนี้ เสริมไหม
<laughs> เออเสือ ครับของผมก็คงเป็น ความรักของผมอะคงชวนไปดูหนังมั้งครับเออไปดูแมวห้องเราไหมไปดูหนังไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนไปดูผีเสื้อห้องเราไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ ใช่ไปดูไหมมันบินมันสวยมากไหนลองนับมานั่งผีเสื้อที่ห้องเราดีกว่า
แต่ไปดูหนังซอมบี้นะ
เอาไปกัดคอกันนะ
ใช่ไหม อ่าแล้วเคยชวนไปดูแมวหรือยัง
ใช่ไหม
<laughs> ส่วนใหญ่ชวนไปเที่ยวมากกว่าครับชวนไปดูหนังอาจจะยังไม่เคยเข้าบ้านเขาใช่เพราะที่บ้านเขามีผู้สูงอายุอะไรอย่างงี้ก็
แต่เข้าบ้านผมเฉย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะแบบตึงตังหมายถึงว่าเสียงหนังมันจะแบบมันจะบึ้มบั้มไปหน่อยครับ
อื ม
เราก็ไม่สามารถจะ
เดี๋ยวบ่อปลาแตก
เราก็ไม่สามารถจะดูเสียงดังได้ผมเป็นคนชอบฟังหนังเสียงดัง
ถ้าให้ ครีเอท ของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลกให้คนรัก
อืมเฮ้ยยากจังเลยอ่ะ งั้นผมคงเป็นเอ่อ เป็นคู่แฝดซานโชได้ไหมผมจะผมจะให้เพราะว่าเห็นเขาว่ารักนกเขาเป็นคนที่อยู่กับนกแล้วเขาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเขาเรียกว่าไงนะลูกป้อนอะ
อืม ลูกบอล
เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนจนมาตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะผูกพันงั้นผมเอาเป็นตัวแทนผมแล้วกันเป็นซานโชร่างขนนิ่งเป็นแบบ
อืม อื ม
อืม
ตัวหนึ่งเป็นผมเป็นตัวนกแต่เป็นหัวผม
อืม
ก็น่าจะได้ไปไว้ ไว้
อืม
ส่วนอ่า
กับคุณ
อ่าซึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าเอาให้ใครเหรอ
เออ
เอ้าเหรอครับ
เขาบอกให้หาของขวัญหนึ่งชิ้น
โป๊ะโป๊ะ
เอ่อ
เฉลยแล้วอ่ะ
ให้
ไม่ทันละไม่ทันละ ตัดออน
ส่วนผมเหรอผม จะหาของขวัญที่พิเศษที่สุดให้กับเขาละกัน
อืม
ก็เอาโบมาผูกผมเนี่ยแหละ
อืม
อืม
เพราะว่าของขวัญก็ดูแลเขาไม่ได้เท่าดีกับดีเท่ากับผม
อื
อะไรแบบนี้
อืม อืมอืม
มแล้วมีหนึ่งเดียวในโลกด้วยจริง
ใช่ครับ
มันร้ายไอเนี้ยมันร้าย
ๆถูกใจไหม
อืม
ไม่ได้ให้นะทุกคน
ร้าย ร้ายจริง
อ่าอ่ะอวยพรวันวาเลนไทน์เป็นแฟนหน่อยค่ะ
ครับก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับด้อมจิ๋วทุกคนแล้วก็แฟนๆที่ได้ดูเนี่ยมีความสุขมากๆในวันวาเลนไทน์ใครที่โสดนะก็ขอให้เขาเรียกว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีเพื่อนมีที่บ้านมีพ่อแม่มีญาติพี่น้อง คุณออกไปกินข้าวกับเพื่อนคุณอาจจะไม่โสดวันนั้นเลยก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีครับ
ๆอืมประสบการณ์หรือเปล่าเนี่ยคุณ <laughs> อ่ะก็ผมก็ขอให้คนที่กำลังตามหาความรักละกัน
ประสบการณ์อะไร
คนที่ยังโสดเนาะก็ขอให้เจอความรักดีๆในปีนี้เนาะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง หาความรักอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไง <laughs> ก็ขอให้เจอความรักดีๆครับผมขอให้เจอสิ่งที่ที่อยากจะเจอครับผมเจอคนที่ใช่ เจอคนที่เขาชอบเราเหมือนกันครับ ก็ขอให้เจอในเร็ววันนี้ครับผม
ครับผม
เจอยังเราสองคนเจอยัง
ฮะ ต้องหาไปเรื่อยๆก่อน
เอ้ยอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ต้องใส่แว่นก่อนมองไม่เห็น
อืม
โอเคค่ะ
ครับ